สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านก็อยู่กับเหมยเดอะคอปอีกเช่นเคย วันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิม เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกเชียร์ฟุตบอลสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือแนวทางไม่ชัดเจนภายในกลุ่มมีทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปทั้งในและนอกกระแสมาให้คัดสรรมากมายตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถ SME 159เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางเราได้เลยนะคะ ทางเราก็มีเสื้อฟุตบอลสวยๆแจกกันให้ด้วย มาเอาเสื้อสวยๆไปใส่เชียร์ทีมโปรดกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอย่างลูตันทาวน์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเบอร์ลี่ จะทำการลงเตะตี 2ตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์ต่อที่ 0.25 ข้ามไปดู Head to Head เลยแล้วกันเพราะเกมคู่นี้ยังไม่มีอันดับตารางคะแนนเป็นเกมนัดแรกของทั้งคู่ ฟอร์มที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกได้เลยว่าลูตันทาวน์ยังไม่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้ตลอด 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเสมอ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดลูตันทาวน์ก็เสมอให้กับเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ที่ 1-1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมลูตันทาวน์เอาชนะไปได้แค่ 1 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ถึงกับ 3 ครั้ง เกมล่าสุดก็เป็นการแพ้ให้กับสล็อกทาวน์ด้วยสกอร์ที่ 4-1 ประตู เตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือน ก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ เสมอ 1 และแพ้ไปถึงกับ 4 ครั้ง เกมล่าสุดก็เสมอให้กับกาดิสด้วยสกอร์ที่ 1-1 เตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 น่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันเร็วที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ 2 สโมสรที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกต้องปะทะกันทันทีในแมตช์แชมเปี้ยนชิพประเดิมฤดูกาลใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่ก็มีการเปลี่ยนถ่ายขุมกำลังกันพอสมควร รวมไปถึงการเปลี่ยนกุนซือใหญ่ของผู้มาเยือนอีกด้วย ทั้งนี้ยังเชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างลูตันจะคุมความได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์และการบู๊ในรังของตัวเอง ว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยมาครองได้ไม่ยากนะจริงอยู่ที่ทิปสลับแข้งอาจจะทุลักทุเลไม่น้อย แต่ถ้าว่าแนวรุกที่รวมตัวกันได้ไม่นาน ก็เริ่มสอดประสานทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับ ส่วนทางกับทีมเยือนอย่างเบลลี่เพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชแถมการเสริมทัพเข้ามาเยอะมากจนน่าตกใจทำให้ตัวรุกมีให้เลือกใช้มากกว่า 10 ราย น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาตามหาตัวหลักตัวยืนอีกสักพัก ในขณะเดียวกันเกมรับก็เหมือนยังจะแก้ไม่ตกสักที และมีแนวโน้มที่จะเสียประตูไปเรื่อยๆ ฉะนั้นแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงฟันธงลูตันสะบัดแหลกไปต่อกันคู่ที่ 2 กับฟุตบอลสวีเดนฮามาบี้พบกับปอมมาปอจาคาน่าจะทำการลงเตะเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างฮามาบี้ต่อที่ 0.5 อันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างฮามาบี้อยู่ในอันดับ 3 ลงเล่นไป 17 นัด เอาชนะมาได้ 10 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ 6 ยิง 30 เสีย 17 เก็บได้ 31 แต้ม ฟอร์มการเล่นในบ้าน 8 นัด ชนะ 6 ยังไม่เสมอแพ้ 2 แต่มาดูทีมเยือนอย่างปอมมาปอจาคาน่าอยู่ที่อันดับ 9 ลงเล่นไปทั้งหมด 17 นัด เอาชนะไปได้ 6 ครั้ง เสมอ 6 แพ้ 5 ยิง 28 เสีย 30 เก็บได้ 24 แต้ม ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 9 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 5 เกมหลังสุดที่เจอกันฮามาบี้เจอกัน 5 นัดหลังสุด ทั้งเหย้าและเยือนฮามาบี้เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ยังไม่เสมอแพ้ 2 เกมล่าสุดฮามาบี้เอาชนะปอมมาปอจาคาน่าไปได้ด้วยสกอร์ที่ 0-2 ประตู ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมฮามาบี้เอาชนะไปได้แค่ 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะให้กับคัสมาด้วยสกอร์ที่ 1-4 ประตู เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างปอมมาปอจาคาน่า 5 นัดหลังสุดหรือฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนั่นเอง ทั้งเหย้าและเยือนก็คือเป็นการเอาชนะมาได้ 3 ครั้งยังไม่เสมอแพ้ 2 ครั้ง เกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะให้กับอาฮัมสตัดด้วยสกอร์ที่ 4-1 คาดว่าจะจัดทัพในระบบ 5-4-1 ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างปอมมาปอจาคาน่ามาดีมีทรงเกินกว่าที่จะปราชัยออกไป เพราะผลงานจากตลอด 4 เกมลีกที่ผ่านมา สามารถกำชัยไปได้ถึงกับ 3 คราวเลยทีเดียว และผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า 9 ประตูอีกด้วย นับเป็นช่วงที่พวกเขานั้นโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจไม่น้อย จริงอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างฮามาบี้ก็กำลังเครื่องติดล่าแต้มไม่พักเหมือนกัน อย่างไรก็ตามหากเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ใจฟูสู้ไม่ถอย ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่ตึงมือของทั้งสองฝ่ายพอสมควร เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆมีเปอร์เซ็นต์จบเจ้าสูงมาก แนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตาย ฟันธง ปอมมาปอจาคาน่าท้าให้รองจ้า สรุป 2 คู่ของเหมยเดอะคอป ลูตันทาวพบกับเบอร์ลี่ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวง ฟันธง ลูตันสบันแหลกสำหรับฮามาบี้กับบอมมาปาจาคาน่าเป็นแมตช์ที่ตึงมือของทั้งสองฝ่ายพอสมควร เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ มีเปอร์เซ็นต์จบเจ้าสูงมาก แนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตาย ฟันธงเชียร์ปอมมาปอจาคาน่าท้าให้รองค่ะ นี่คือแนวทาง 2 คู่สำหรับค่ำคืนนี้ และหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหน สามารถ @me159 เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ